ที่ศูนย์การเรียนรู้เรือนจำชั่วคราวโคกก่องตำบลกุศะอำเภอเมืองอุดรธานี นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดศูนย์การเรียนรู้โครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง กรมราชทัณฑ์ โดยมีนายภัทรพงษ์หมวกสกุล ผู้บัญชาการเรือนจำกลางอุดรธานีกล่าวรายงานผลการดำเนินงาน ซึ่งโครงการนี้ค่ะเป็นการขยายผลการดำเนินงานจากที่กรมราชทัณฑ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการฝึกอบรมให้กับผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ โดยเป็นการประยุกต์ใช้ทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้าน ปั้นโคก ขุดหนอง ทำนา ในพื้นที่ขนาดเล็ก เพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถพึ่งพาตนเองได้หลังพ้นโทษ สำหรับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่เรือนจำชั่วคราว โคกกล่อง ติดกับค่ายลูกเสืออุดรธานีบนเนื้อที่ สามสิบหก ไร่ ออกแบบพื้นที่ตามองค์ประกอบของโคกหนองนา ภายในมีฐานการเรียนรู้ สิบเก้า ฐาน พร้อมให้ผู้สนใจได้เข้ามาสัมผัสกลิ่นไอของธรรมชาติ ตลอดจนเรียนรู้ในหลักกสิกรรมธรรมชาติไปด้วยกัน เช่น เรือนฝึกอบรม ฐานคนรักแม่ธรณี จุดเช็คอินถ่ายภาพ ฐานปุ๋ยหมัก โรงเรือนจิ้งหรีดและหนอนแมลงวันลาย คลองไส้ไก่เพาะเลี้ยงแหนแดง กรงบินแมลงและเรือนเพาะชำกล้าไม้เป็นต้นค่ะ ซึ่งเรือนจำกลางอุดรธานีขอเชิญชวนประชาชนทั่วไป ตลอดจนหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ มาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ได้เป็นประจำทุกวัน หากว่าจะไปเป็นหมู่คณะนะคะ สามารถโทรศัพท์สอบถามทางหมายเลข ศูนย์ สี่ สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ต่อ หนึ่งศูนย์เจ็ด ในวันและเวลาราชการค่ะ
ษตร เป็นฟาร์มต้นแบบที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ใน
เอาเศษอาหารมาเลี้ยง
เริ่มพอคือจัง วันจักรยังแมงวันหัวเจ้าวันเขา
จะปล่อยบ่อไกลมันต้องบ่อนี้กระเทือนด้วย
มันลงเลยครับท่าน
อ๋อแสดงว่านี่เป็นฝา เป็นฝาฝาไอ้ข้างล่าง
ใกล้ได้กินยัง
เลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเขาดึง
ใกล้ได้กินยังกบอ่ะ
ไม่ไม่ก็แสดงว่าเราก็กวาดกวาดกวาดกองไว้